คุณเปรี้ยวกับหมอปลายไปรู้จักกันอย่างไรฮะ
ประมาณเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วหนูไปร้านทำผมร้านเสริมสวยแล้วก็มีคนเมาส์กันว่าเพิ่งไปดูดวงกับหมอปลายทำนายสึนา
ครับ
อืม
มิ
อืม
บอกว่าเออจะมีแบบเนื้องอกในช่องท้องนะแล้วก็เขาทำนายแม่นแล้วสมัยนั้นหนูก็เพิ่งเรียนจบใหม่ๆเรียนจบใหม่ก็เพิ่งได้ซื้อบ้านซื้อรถแต่ก็ยังชีวิตยังไม่ได้ทำธุรกิจอะไรก็
อืม
คุยกับแฟนว่าเฮ้ยเราลองไปดูไหม
อืม
แล้วก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตหาเบอร์หมอปลายก็เลยนัดคิวแต่ว่าครั้งแรกที่ไปดูให้ให้แฟนไปดู
อืม
หมอปลายก็ได้แนะนำว่าเออตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็บอกบอกทักมาเรื่องบอกว่าที่บ้านมีเจ้าที่นะ
อืม
ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นให้บนเจ้าที่ที่บ้าน ว่าให้การงานการเงินให้ราบรื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะตั้งศาลพระภูมิให้หมอปลายก็แนะนำ
อืม
แล้วหลังจากนั้นมาก็ห้าหกเดือนชีวิตก็ดีขึ้นการงานการเงินแบบเริ่มจากไม่มีธุรกิจก็เริ่มมีธุรกิจอันที่หนึ่งขึ้นมา แล้วพอแบบดีขึ้นเราก็กลับไปดูอีก
อืม
พอกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งรอบนี้หมอปลายทักว่าพี่เปรี้ยวคะมีเด็กผู้ชายจะมามาเกิดกับพี่นะเขารออยู่ที่บ้าน
อืม
เขารออยู่พี่ปล่อยให้มีน้องได้แล้วนะแต่ตอนนั้นเรายังไม่อยากมีเพราะมีแล้วคนหนึ่งด้วยแบบค่าใช้จ่ายเด็กเนาะมันสูงอะไรเงี้ยก็อยากมีแค่คนเดียวแต่ก็เฮ้ยอยากลองว่าหมอปลายนี่แม่นจริงไหมเพราะว่าหนูอะ
เอาแล้ว
เคยเคยดูดวงกับหมออีกสองคน
เออท่านผู้ชมฮะฟังดีๆนะฮะ
ใช่
คนคนนี้จะเอาชีวิตตัวเองมาพิสูจน์ว่าหมอปลายแม่นหรือไม่แม่น
ใช่ใช่ค่ะ
เอาชีวิตทั้งชีวิตทั้งครอบครัวเลยนะฮะเพราะมีลูกแล้วอยู่หนึ่งคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะอ้าวต่อเชิญ
ผู้หญิงค่ะ ค่ะคนที่หนูเคยดูอ่ะเขาเคยทักว่าหนูจะมีลูกผู้หญิงสองคนทีนี้พอหมอปลายพูดว่ามีเด็กผู้ชายมาคลอดเราก็เอาวะ
โอเค
ลองเลย
เอาแล้วพิสูจน์เลยเนี่ย
อ่ะ แล้วก็ท้องจริงพอได้สี่เดือนก็อัลตราซาวด์รู้เพศก็เป็นเด็กผู้ชายจริงแล้วตอนนั้นก็เริ่มแบบเริ่มเชื่อหมอปลายเพิ่มขึ้น
เออ
พอเริ่มเชื่อขึ้นเราก็เริ่มแบบไปดูดวงเรื่อยๆจะไปดูแบบครั้งละหกเดือนครั้งหนึ่งเสร็จปุ๊บตอนนั้นหนูท้องได้ห้าเดือนหนูก็ไปดูดวงกับหมอปลายดูให้แฟนแล้วพอดูดวงเสร็จปุ๊บวันนั้นหมอปลายก็น่าน่าเครียดเลยก็บอกว่าพี่คะขอเงินสิบบาทนะ
อืม
อืม
เอ่อวันนี้หนูขอแบบขอซื้อไว้แทนนะขอแบบรับไว้แทนอะไรประมาณเนี้ยหนูก็
เหมือนให้ขาย
ให้ขายไว้แทนอะไรประมาณเนี้ยหนูก็
อืม
อืม
โอเคได้ได้ก็ยังไม่คิดอะไรมากก็ให้ยื่นเหรียญสิบไปให้เสร็จปุ๊บหมอปลายก็บอกว่าพี่เปรี้ยวฝากท้องกับหมอผู้ชายใช่ไหมบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะหมอผู้หญิงเดี๋ยวอีกสองเดือนข้างหน้าพี่จะต้องเจอหมอผู้ชาย
อืม
อืมหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน
หยุดตรงนี้ก่อน
หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ายังมีเรื่องที่จะต้องสงสัยว่าหมอปลายรู้ได้ยังไงเห็นบอกว่ารู้ตั้งแต่ก่อนท้อง
ใช่ค่ะ
เขาเขาพูดตั้งแต่ก่อนท้อง
อืม
ใช่เขาเป็นคนสั่งให้ท้อง
สั่งอื
เป็นคนสั่งให้ท้องเอ๊ยยังไง
ม ปกติสามีจะเป็นคนสั่งนะครับไม่ใช่หมอปลาย
เขาบอกว่าท้องได้แล้วเพราะว่าเด็กผู้ชายมารอมารอมารออยู่กับเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขารออยู่นานแล้ว
อืม
ปลายรู้ได้ไงเขายังไม่ท้องเลย
คือตอนนั้นนะคะที่เปิดดวงครั้งสุดท้ายตอนตอนก่อนท้องเนาะไปจำได้ว่า มันขึ้นที่บ้านของพี่เปียวแล้วก็มี
เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นที่บ้านอะไรขึ้นที่บ้านอะไร
คือคือไปไปมองเห็นเห็นเป็นรูปค่ะ
อ๋อโอเค
ไปไปที่บ้านของพี่เปียวปุ๊บแล้วก็เห็นว่าเป็นเจ้าที่ยืนอยู่แล้วก็จูงเด็กผู้ชาย
เป็นนิมิตอย่างเงี้ยฮะเป็นภาพนิมิตประมาณนี้อ่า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 โอเค
อารมณ์นั้นเป็นภาพขึ้นมาใช่ค่ะ
เห็นมีเป็นเป็นภาพอะไรนะฮะ
เป็นผู้ชายค่ะเป็นผู้ชายเหมือนเจ้าที่
อ่าเจ้าที่
แล้วก็จูงเด็กผู้ชายค่ะ
แล้วเชื่อว่าเป็นเจ้าที่จูงเด็กผู้ชาย
ก็รู้ว่าเป็นเจ้าที่แล้วก็จูงเด็กผู้ชายค่ะแล้วท่านก็บอกว่าถ้าพี่เปี้ยวมีลูกอ่ะเด็กผู้ชายคนนี้จะมาเสริมดวงทำให้ชีวิตดีขึ้น
โอเค เฮ้ย
ลองดู
มันเป็น
ลองดู
มันเป็นเรื่องของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยชีวิตชีวิตหนึ่งเลยอ่ะหลายชีวิตด้วยอ่ะ
ใช่หลายชีวิตด้วยค่ะ
ตอนนี้คือสามชีวิตแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่ะสามีภรรยาแล้วก็ลูกสาวคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โตหนึ่งคน
ค่ะอืม
แล้วไปไปบอกให้เขาท้องได้เลย
แต่ คือบอกคือเราคุยกันไม่ได้เหมือนแบบว่าพี่ต้องท้องนะท้องแล้วชีวิตพี่จะเป็นอย่างนี้คือจริงๆทุกอย่างก็ต้องแล้วแต่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกดวงอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าโอเค
ใช่ค่ะไปไม่ได้บังคับเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาไม่
<laughs> ไปไม่ได้บังคับเนาะ
ไม่ได้หรอกเออเออเอออ่ะ